เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ลงมติด้วยคะแนนเสียง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เสียง จากทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียง ในมติประณามประเทศรัสเซียต่อความพยายามผนวกดินแดน สี่ แห่งของประเทศยูเครน มีรายงานว่าประเทศที่งดออกเสียงมีทั้งหมด สามสิบห้า ประเทศ เช่น จีน อินเดีย ไทย คิวบา ลาว มองโกเลีย ปากีสถาน ศรีลังกา เวียดนาม และอื่นๆ และ ห้า ประเทศโหวตไม่เห็นชอบได้แก่ เบลารุส เกาหลีเหนือ นิการากัว ซีเรีย และรัสเซีย สำนักข่าว บี บี ซี ตั้งข้อสังเกตว่าในเชิงสัญลักษณ์การโหวตครั้งนี้มีจำนวนเสียงที่อยู่ขั้วตรงข้ามรัสเซียมากที่สุด นับตั้งแต่ที่รัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครน มติดังกล่าวของที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติเกิดขึ้นหลังสัปดาห์ก่อนประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียจัดพิธีอย่างเป็นทางการเพื่อลงนามในเอกสารรับรองสี่ภูมิภาคทางตะวันออกของประเทศยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซีย และพิธีการดังกล่าวเกิดขึ้นหลังการประชามติผนวกดินแดนในทั้งสี่พื้นที่ผ่านอย่างท่วมท้น ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากกลุ่มประเทศตะวันตกว่าเป็นประชามติลวงโลกความเคลื่อนไหวล่าสุดมติชนออนไลน์รายงานว่านายสุริยาจินดาวงศ์เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก แจ้งถึงเหตุผลของไทยที่ตัดสินใจงดออกเสียงดังนี้ หนึ่ง ในฐานะประเทศขนาดเล็กที่มีอำนาจอธิปไตย ประเทศไทยยึดถือกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศเป็นสำคัญ เสมือนแนวป้องกันสุดท้าย ไทยยังยึดถือโดยชัดแจ้งต่อหลักการเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐต่างๆ ตามหลักของกฎบัตรแห่งสหประชาชาติ ประเทศไทยยึดถือนโยบายมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องว่าจะคัดค้านการข่มขู่คุกคาม หรือใช้กำลังต่อบูรณภาพแห่งดินแดนของรัฐใดรัฐหนึ่ง และการใช้กำลังผนวกดินแดนของรัฐอื่นโดยไม่ได้ถูกยั่วยุ สอง อย่างไรก็ดีประเทศไทยเลือกที่จะงดออกเสียงลงคะแนนต่อข้อมติที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศและมีสถานการณ์ขึ้นลงอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นการด้อยค่าต่อโอกาสที่การทูตจะยังผลให้เกิดการเจรจาข้อมติที่สันติและปฏิบัติได้จริงเพื่อแก้ไขความขัดแย้ง ซึ่งอาจผลักให้โลกไปสู่ความเสี่ยงของสงครามนิวเคลียร์และการพังทลายของเศรษฐกิจโลก สาม ประเทศไทยมีความห่วงกังวลอย่างแท้จริงต่อการแบ่งแยกขั้วการเมืองที่สูงขึ้นในหลักการระหว่างประเทศ ซึ่งทำให้เกิดผลในทางลบต่อวิธีการและแนวทางการยุติสงคราม การประณามนั้นจะยั่วยุให้เกิดความขัดขืน และลดทอนโอกาสของการมีปฏิสัมพันธ์อย่างสร้างสรรค์เป็นอย่างยิ่ง สี่ ประเทศไทยโศกเศร้าเสียใจกับการทำลายล้างทางกายภาพทางสังคมและทางมนุษยธรรมของยูเครน และความยากลำบากที่รุนแรง ซึ่งประชาชนชาวยูเครนต้องทนทุกข์ทรมาน ไทยจึงต้องการเน้นย้ำถึงความจำเป็นที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลายในโศกนาฏกรรมในยูเครนนี้ จะต้องลดความขัดแย้งและความรุนแรง ทั้งพยายามเสาะหาสันติวิธีเพื่อจัดการกับความไม่ลงรอย โดยอิงกับความเป็นจริงที่ปฏิบัติได้ และข้อห่วงกังวลจากทุกฝ่าย ความมั่นคงของมนุษย์และสิทธิในการมีชีวิตนั้น เป็นเสาหลักที่สำคัญในปริญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนข้อ สาม และถึงทุกวันนี้สิทธิดังกล่าวได้ถูกพรากจากชาวยูเครนและประชาชนอีกหลายล้านคนทั่วโลก มันจึงเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบสูงสุดขององค์กรที่ได้รับความเคารพสูงสุดแห่งนี้ ในการนำสันติภาพและความปกติสุขของชีวิตกลับมาสู่ชาวยูเครน ไม่ใช่โดยการใช้ความรุนแรงแต่ด้วยกลไกทางการทูตเท่านั้น ที่จะสามารถนำสันติสุขกลับมาได้จริงและโดยถาวร
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ